พระเอกสงสัยว่ายาที่มาจากตำหนักหมอหลวงมีปัญหา เพราะคืนที่องค์ชายอีทันถูกจับได้ไปที่ตำหนักหมอหลวงมา ที่แท้นางนายยุนด็อกที่ประจำตำหนักหมอหลวงรวมหัวกับยุนยองวางยาพิษพระราชา ขุนนางตื่นตระหนกที่พระราชาทรงไม่ได้สติ และสงสัยว่าเหตุใดพระเอกจึงไม่ยอมให้ถวายยา มุนซูมาปรึกษาพระเอกเรื่องรอยเลือดที่พบหน้าตำหนักหมอหลวง น่าจะเป็นขององค์ชายอีทันที่อาจจะนำยาพิษจากชิงเข้ามา พระเอกให้ไปเค้นถามกับรองผู้ตรวจการวีและดูจีกวัง มุนซูสงสัยว่ามียุนยองอีกคน เพราะนางรู้เรื่องทุกอย่างขององค์ชายอีทัน ดันมุนมารอยุนยองที่ออกไปข้างนอกด้วยความเป็นห่วง เกรงว่านางจะโดนทหารจับไป ยุนยองแซงทำเป็นปลงตกว่ารู้ซึ้งถึงความหวังดีของเขา หากนางยังอยู่กับองค์ชายอีทัน ก็ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นยังไง การมีชีวิตอยู่ย่อมมีความหวังมากกว่า ที่ประชุมราชสำนักได้ท้าวมินถามถึงสาเหตุที่ไม่ยอมให้ใช้ยาจากตำหนักหมอหลวง แถมยังพาหมอชาวบ้านเข้ามาเองอีก พระเอกตอบว่าอาจมียาพิษขององค์ชายอีทันปะปนอยู่ ขุนนางโจแย้งว่าไม่มีหลักฐาน หากพระราชาไม่ได้เสวยยา อาการก็จะแย่ลง อีกทั้งยังไม่เชื่อถือหมอจากข้างนอก เกรงว่าพระเอกจะไม่อยากให้พระราชาหายประชวร หัวหน้าผู้ตรวจการอีเกรงว่าพระเอกจะไม่สามารถพิสูจน์เรื่องยาพิษได้ เช่นเดียวกับที่ใต้เท้ามินเตือน หากไม่สามารถเปิดโปงองค์ชายอีทันเรื่องยาพิษ และการรักษาจากหมอข้างนอกไม่ได้ผล จะกลายเป็นภัยกับพระเอก พระเอกก็ยังยืนกรานจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อ ไม่สนว่าใครจะมองว่าตนเป็นคนทำร้ายพระราชา ใต้เท้ามินย้ำอีกครั้ง หากจะขึ้นเป็นกษัตริย์ บางครั้งก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องที่ตัวเองรับผิดชอบไม่ไหว หลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้ความจริงบ้าง นั่นอาจเป็นการรับผิดชอบที่แท้จริงก็ได้ พระมเหสีไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของพระเอกที่สั่งปลดหมอหลวง หากพระราชาสวรรคต คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพระเอก พระพันปีพบว่าพระเอกยังคงเฝ้าอยู่หน้าห้อง และคงได้ยินสิ่งที่พระมเหสีตรัส จึงทรงปลอบใจว่าอย่าใส่ใจคำพูดเหล่านั้นเลย พระพันปีคิดว่าเวลานี้ไว้ใจใครไม่ได้ จึงให้หาคนที่พระเอกไว้ใจได้มาอยู่ที่ตำหนักพระนางสักคน อีกด้านมุนซูมาหาดันมุนเพื่อให้ช่วยตามหายุนยอง คุณแทละอายใจที่ไม่สามารถบอกมุนซูทั้งที่รู้ว่านางอยู่ที่ไหน พระเอกคิดถึงคำพูดของใต้เท้ามินที่ให้นิ่งเฉย แต่หากต้องเพิกเฉยเพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ ขอไม่ทำเด็ดขาด ยอจีฝึกฝนการเป็นนางในหวังจะเข้าวังไปเพื่อช่วยเหลือพระเอก แต่ก็ยังไม่มั่นใจเพราะยังไม่จบหลักสูตร จากนั้นโชฮงพานางไปพบพระพันปี พระพันปีมองหน้ายอจีก็คิดว่าเป็นคนดีพึ่งพาได้ จึงจะใช้เส้นสายรับนางมารับใช้ที่ตำหนัก เพื่อปกป้องพระเอกให้ปลอดภัย ยอจีขอให้โชฮงเก็บเรื่องที่นางเข้าวังเป็นความลับ ยอจีแอบดูและคิดถึงคำพูดของพระเอก ต้องเป็นผู้ชายที่ปกป้องผู้หญิง แต่นางขอเป็นคนปกป้องเขาบ้าง แม้ต้องเสียสละชีวิตที่เหลือ เป็นนางในอยู่แต่ในวังหลวงก็ยอม รองผู้ตรวจการวีตอนนี้กลายเป็นนักโทษโดนเนรเทศ จากนี้จะขอเรียกว่าวีบยองจู หลอนอยู่คนเดียวในกระท่อมที่มืดมิด อีอินจวาพักนามิน มาหาวีบยองจูเพื่อการบางอย่าง ฝ่ายอาบงกับจางดันไปสอบปากคำโดจีกวัง ได้ความว่าองค์ชายอีทันซื้อยาพิษที่ไม่มียาแก้มาจากชิง ที่พระราชาประชวรก็น่าจะเกี่ยวข้องกับองค์ชาย ส่วนมุนซูมาเค้นความจริงกับองค์ชายอีทันเรื่องยาพิษ องค์ชายอีทันไม่ปฏิเสธ และตั้งใจทิ้งร่องรอยไว้ เพราะรู้แน่ว่าหากพระราชาทรงประชวร พระเอกจะต้องรู้ว่าเป็นฝีมือตน จากนั้นก็สั่งห้ามใช้ยาจากตำหนักหมอหลวง ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงมาถึงตนได้ ดังนั้นทุกคนจะต้องคิดว่าพระเอกต้องการให้พระราชาตายแล้วขึ้นครองบัลลังก์แทน พระราชาอาการทรุดหนัก หมอชาวบ้านที่พระเอกพามาก็รักษาไม่ได้ หัวหน้าผู้ตรวจการอีแนะนำให้ใช้ภูจาที่เป็นยาพิษกับโสมเพื่อต้านพิษ แม้จะเสี่ยงแต่พระเอกก็ตัดสินใจทำ ขุนนางต่างตกใจที่จะใช้ยาพิษรักษาพระราชา หัวหน้าผู้ตรวจการอีขอรับผิดชอบหากเกิดความผิดพลาด แต่พระเอกจะรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยตนเอง ยุนยองมาจ่ายค่าตอบแทนให้ยุนด็อก ยุนด็อกรับประกันว่าจะไม่มีความผิดพลาด เมื่อยุนยองแน่ใจว่าแผนการสำเร็จ ก็แกล้งชวนยุนด็อกดื่มชาเก๊กฮวยที่ตนนำมา มุนซูนำคำสารภาพขององค์ชายอีทันมาบอกให้พระเอกถอยออกมาเพื่อปกป้องตัวเองก่อน เพราะตอนนี้หมดทางช่วยพระราชา ทันใดนั้นจาดงมารายงานว่าพระราชาได้สติแล้ว พระเอกจึงรีบไปเข้าเฝ้า ดันมุนมาดักพบยุนยองเลยได้รู้ว่านางไม่ได้สำนึกตัวจริงๆ แถมเป็นตัวการวางยาพิษฆ่าพระราชาเพื่อทำลายพระเอกไปด้วยในคราวเดียว ดันมุนรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ก็พบว่ายุนด็อกกินยาพิษที่ยุนยองใส่ลงในชาเก๊กฮวยจนสิ้นใจไปแล้ว พระราชาตรัสว่าคงจะอยู่ต่อไปไม่ไหว ขอให้พระเอกยกโทษที่แย่งบัลลังก์มา หวังว่าจากนี้พระเอกจะเป็นกษัตริย์ที่ดีเพื่อประชาชนแล้วก็สิ้นพระชนไป พระเอกเสียใจพยายามจะกรีดเลือดตนเองเพื่อให้พระราชาดื่ม หวังว่าจะทรงฟื้นขึ้นมา หลังพระราชาสวรรคต บรรยากาศในวังมีแต่ความโศกเศร้า ขุนนางรวมถึงเชื้อพระวงศ์จัดพิธีศพและไว้ทุกข์ให้พระราชา ฝ่ายขุนนางโจขัดขวางไม่ให้พระเอกได้ขึ้นครองราชย์ยอจีแอบฟังพวกโซรนประชุมกัน ก็นำข่าวนี้ไปทูลพระพันปี ขุนนางฝ่ายโซรนกล่าวหาว่าพระเอกไม่คู่ควรเป็นกษัตริย์ เพราะเป็นคนทำให้พระราชาต้องตาย พระเอกได้ยินคนกล่าวหาตนเองมานับครั้งไม่ถ้วนว่าไม่มีคุณสมบัติจะเป็นกษัตริย์ จึงคิดว่าบางทีตนอาจจะไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้จริงๆ อีอินจวาเดินทางมาถึงเมืองหลวงเพื่อประชุมกับผู้อาวุโสพรรคนามินที่เคยโดนอดีตพระราชากวาดล้างสุมหัวกันกล่าวถึงพระราชาอียุนที่เพิ่งสวรรคตว่าตายง่ายเกินไป อีอินจวาใส่สีตีไข่ว่าการสวรรคตนี้เป็นฝีมือของรัชทายาทกุนแทนำข่าวจากวังหลวงมาบอกดันมุนว่าขุนนางโซรนคัดค้านพระเอกเป็นกษัตริย์ ดันมุนเจ็บใจที่พระเอกต้องเดือดร้อนเพราะตนที่ปล่อยยุนยองให้ไปทำเรื่องชั่วๆ พระเอกคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรจึงอยากจะสละบัลลังก์หัวหน้าผู้ตรวจการอีกล่าวว่าสิ่งที่พระเอกทำก็เพื่อยื้อชีวิตพระราชาเจตนาที่แท้จริงเป็นอย่างไรย่อมรู้อยู่แก่ใจนี่เป็นเพียงก้าวแรกของการเป็นกษัตริย์ที่จะต้องพบกับการกล่าวร้ายความเข้าใจผิดและความอัปยศแต่หากเมื่อใดที่วิ่งหนีและล้มเลิกเมื่อนั้นจึงจะไม่คู่ควรกับการเป็นกษัตริย์ขุนนางทั้งโนรนและโซรนต่างรวบรวมกำลังฝ่ายทหารของตนคอยดูท่าทีในราชสำนักระหว่าง6วันนี้ก่อนที่รัชทายาทจะขึ้นครองราชย์อีกด้านหัวหน้าผู้ตรวจการอีมาหาได้เท้ามินเพื่อทำข้อตกลงบางอย่างพระเอกตัดสินใจจะสู้ต่อจึงเข้าเฝ้าพระพันปีเพื่อขอให้ช่วยตนได้ขึ้นครองราชย์เร็วที่สุดเพราะระหว่างนี้หน่วยงานทหารมีความเคลื่อนไหวผิดปกติหากปล่อยไปนานกว่านี้อาจจะมีปัญหาขึ้นได้พระพันปีเกรงว่าหากเร่งแต่งตั้งพระเอกเป็นพระราชาจะโดนคำครหาว่ากระหายอำนาจแต่พระเอกตัดสินใจเผชิญหน้าและแบกรับปัญหานี้ไว้เองพระพันปีจึงเรียกราชเลขาออกคำสั่งแต่งตั้งพระเอกเป็นพระราชากุนแทนำข่าวมาบอกเหล่าสหายว่าที่วังหลวงกำลังจะมีพิธีราชาภิเษกเร็วๆนี้ดันมุนแปลกใจที่พระเอกขึ้นครองราชย์ได้อย่างไม่มีอุปสรรคแต่ยังไงก็ดีใจไปกับเพื่อนๆด้วยอีกคนใต้เท้ามินยอมให้พระเอกเป็นพระราชาง่ายๆจนขุนนางโจแปลกใจและคิดว่าใต้เท้ามินคงมีข้อตกลงบางอย่างกับพระเอกใต้เท้ามินปฏิเสธตนแค่ได้ทำข้อตกลงกับคนโง่ๆกลุ่มหนึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นพวกตนจะทำอย่างคนกลุ่มนี้ได้หรือไม่ หัวหน้าผู้ตรวจการอีใต้เท้าโชและมุนซูมารอพบพระเอกเพื่ออวยพรให้เป็นกษัตริย์ที่ปรีชาสามารถและจะคอยยืนหยัดเพื่อช่วยเหลือจนสุดเส้นทางพระพันปีเรียกยอจีให้ลองรีดและอบล่ำกลิ่นหอมบนฉลองพระองค์ของพระเอกในที่สุดพระเอกก็ได้เข้าพิธีราชาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ายองโจกษัตริย์ลำดับที่ 21 แห่งราชวงศ์โชซอน มุนซูสะสางงานที่ค้างค้างให้กับเพื่อนร่วมงาน จนพวกนั้นคิดว่ามุนซูจะต้องได้รับตำแหน่งที่สูงกว่าในราชสำนัก แต่จริงๆแล้วเขากำลังจะยื่นจดหมายลาออก เช่นเดียวกับหัวหน้าผู้ตรวจการอีที่นำตำรากองโตมาให้พระเอกไว้อ่าน และใช้ในการหารือทางวิชาการ เพื่ออยู่เหนือขุนนางในราชสำนักให้ได้ ส่วนตัวเขาเองจะลาออก เพื่อให้พระเอกขึ้นเป็นพระราชา โดยไม่มีอุปสรรค หัวหน้าผู้ตรวจการอีใต้เท้าโชรวมถึงมุนซู ตัดสินใจลาออกจากราชสำนัก และขอให้ฝ่ายโนรนสนับสนุนพระเอกเป็นพระราชา พระเอกคิดว่าเป็นฝีมือใต้เท้ามินจึงจะไปเอาเรื่อง ใต้เท้ามินปฏิเสธ เป็นพวกนั้นเองที่เสนอตัวลงจากตำแหน่ง เพราะคิดว่าตนจะช่วยพระเอกได้มากกว่าพวกเขาซึ่งไม่มีอำนาจ จากนั้นก็สอนบทเรียนบทแรก บางครั้งต้องยอมสละคนบริสุทธิ์เพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจ แม้สุดท้ายอาจจะต้องโดดเดี่ยว และจากนี้ไปตนและโนรนจะสนับสนุนพระเอกเอง มุนซูคิดถึงสิ่งที่คุยกับยอจี นางยอมเสียสละชีวิตตนเองเป็นนางใน ก็เพื่อช่วยเหลือพระเอก แม้จะรู้ว่าไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้อีกแล้วก็ยินดี เช่นเดียวกับตนที่ยอมลาออกจากซาฮอนบู และอาจจะกลับไปไม่ได้อีก เพราะนี่เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยเหลือพระเอกได้ พระเอกออกจากวังเพื่อจะตามหามุนซู แต่ได้รับเพียงจดหมายลาที่เขาทิ้งไว้ให้เท่านั้น มุนซูขอให้พระเอกอย่าได้รู้สึกผิดหรือเสียใจไป แค่ได้ร่วมงานก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะภักดีและปกป้องพระเอกเสมอ พระเอกร้องไห้เพียงลำพังบนบัลลังก์ที่ไม่สามารถปกป้องสหายของตนเองได้ ยอจีที่แอบดูอยู่ก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน ส่วนนอกวังก็มีใครบางคนใส่ยาบางอย่างลงในแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ดื่มกิน ขณะที่พระเอกกำลังเดินอยู่ในวัง ได้ยินเสียงยอจีจึงจะรีบตามไปดู ก็พอดียุนฮยอกมาทูลว่าวีบยองจูหลบหนีไป วีบยองจูมาหาองค์ชายอีทันพร้อมกับอีอินจวา เพื่อพาองค์ชายอีทันออกไปทำเรื่องชั่วๆ สร้างเรื่องวุ่นวายกันที่เมืองหลวง ขณะเดียวกันใต้เท้ามินมาเข้าเฝ้าพระเอก เพื่อแจ้งเรื่องโรคระบาดที่แพร่อย่างรวดเร็ว และยังไม่รู้สาเหตุ แล้ว EP ที่ 18 ก็จบลง ติดตามแฮชิ หน่วยตรวจการพิทักษ์ธรรม EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ